เส้นเขาทำเองนะอย่างนี้เลย โซเด้ไหม นี่ครับผมเราอยู่กันที่ร้านบะหมี่เกี๊ยวเส้นทำเองนะฮะสาขา2นี่ร้านนี้เลยเดี๋ยวเราจะไปกินกันนะครับผม ครบเครื่องนะครับบะหมี่ของคนรุ่นใหม่ใส่ใจเหมือนคนรุ่นเก่านะครับผมนี่ บะหมี่เหลืองเขาจะทำเองเลยนะฮะอันนี้เป็นเส้นไข่หรือว่าอะไรครับ
เส้นไข่
เส้นไข่นะครับนี่ ลวกไปอย่างนี้เลย อ๋อแล้วนอกน้ำอย่างนี้ นี่ นี่จะสั่งเป็นบะหมี่เกี๊ยวนะครับ เกี๊ยวเขาก็ทำเองบะหมี่เขาก็ทำเองนะครับหมูแดงก็ทำเองนะครับผม สั่งเป็นบะหมี่เกี๊ยวน้ำ พิเศษหมูแดงนะครับผม แล้วสาขาหนึ่งอยู่ตรงไหนครับ
แถวโรงพยาบาลกรุงเทพระยอง
อ๋อแถวโรงพยาบาล
แถวยายไทย
นี่ครับผม น่าทานเวอร์เดี๋ยวไปทานกันดีกว่าครับ ใช้เป็นหมูแดงย่างเตาถ่านนะครับนี่ราคาตามนี้เลย บะหมี่เกี๊ยวน้ำหมูแดงครับผม อันนี้60 บาทนะครับดูดิหมูแดงเข้ามาอย่างนี้เลย นี่ กินแบบ OG นะฮะไม่ต้องปรุง เกี๊ยวก็ทำเองนะครับนี่เป็นอย่างนี้เลย เอากลับบ้าน2 ถุง หมูแดงเขาเป็นย่างเตาถ่านนะ หอมว่ะ หมูแดงแบบดีมากเลยหอมมาก ออกหวานนำนะ
อร่อยนะ
อร่อยอร่อยนี่เส้นทำเอง เส้นเขาทำเองนะอย่างนี้เลย โซเด้ไหม ลวกมาโคตรดีอ่ะ
อ๋อ
ถึงว่าเขาไปน็อกน้ำก่อน
เออน็อกน้ำ
ให้เส้นมันอยู่ตัวไอ้บะหมี่เขาดีจริงลวกมาดีมากเลยแล้วเส้นเขาทำเองอ่ะเป็นเส้นไข่นะบะหมี่ไข่
เอาอันนี้เดี๋ยวพูดตลกมาก เดี๋ยวให้เขาไปตัดเขาบอกถ่ายทุกอย่าง
ดีมาก
ถ่ายเอาไว้ให้ถ่าย
ร้านเปิดปิดกี่โมงครับ
เปิดถึง2 ทุ่มค่ะ เปิด
เปิด
ร้านเปิด10 โมงปิด2
10 โมงปิด2 ทุ่ม ตามมากินได้ครับร้านเขาเปิด10 โมงปิด2 ทุ่มนะฮะหยุดทุกวันอะไรครับ
ทุกวันอาทิตย์
หยุดทุกวันอาทิตย์นะครับ ไปครับผมเกี๊ยว
เขามีโชว์โยนเกี๊ยวขึ้นชั้นสองด้วยนะ
เอาดี
เขาจะทำเฉพาะวันศุกร์
มีจริงไหมเนี่ย โคตรอำเลย ไป น้ำซุปเขาจะออกเชงๆเนาะไม่ได้เข้มข้นมาก
แต่ว่าพูดถึงเติมพริกกับน้ำส้มจบละถ้าชอบตัดรสนะ
แต่ว่าใครชอบกินน้ำซุปแบบไม่ได้เข้มข้นมากนี่ได้เลยอ่ะ
เชงเชง อร่อย
หมดแล้วครับ ชามนี้60 บาทนี่
นี่ธรรมดา
นี่ก็ธรรมดาเนี่ยจะดูออกไหมล่ะฟิล์ม
หมดไม่เหลือเลย
ธรรมดาทำขาว ไม่ได้สินค้า
ธรรมดาชามขาวพิเศษชามฟ้าใช่ไหมครับ
อ๋อถูกต้อง แจ๋วๆมาทานได้ครับผม นี่วิ่งจากเส้นสี่แยกบ้านแรงนะฮะ ทางเข้ามาทางไปวัดบ้านแรงครับร้านอยู่นี่เลย ตึกอาคารพาณิชย์แบบนี้ ครบเครื่องนะครับบะหมี่ของคนรุ่นใหม่ใส่ใจเหมือนคนรุ่นเก่านะครับผม